ดำ
เวียดนามต้องการอย่างหลายเลย ซื้อแพงซ้ำ
โอ้ย
แพงบ่พ่อค้า
งาม งามนี่ แม่เดี๋ยวไปเลี้ยงนี่
อ้ายว่าจังได๋
50,000 50,000 นี่
โอ้ย บ่ได้แล้วล่ะ บ่มีเงินใช้แล้ว สามโต สิได้ปล่อยละแนวนี่ เฮ้ย ใจก็บ่อยากอันนี้ปานใดดอก เอา ฟ้าวกิน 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 เบิ่ง โทรถามพ่อค้าเบิ่งก่อนนะ ให้เขามาเบิ่งก่อน จำเป็นก็ต้องขายแล้วเว้ย ฮัลโหล
ฮัลโหล ว่าจังได๋ครับ
พ่อค้า
ครับ
พ่อค้างัวอยู่บ่
แม่น ว่าจังได๋ครับ
โอ้ย ข้อยว่าข้อยอยากขายงัวนี่ เข้ามาเบิ่งให้ข้อยแหน่ สามโต
งัวสามโต
แม่น
สิขายหลายปานใดล่ะครับ
ห่วย ข้อยนำว่าก็อยากได้ 25,000 พุ้นแหล้ว
โอ้ เดี๋ยว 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 สิเข้าไปเบิ่งนำ อยู่ได้อยู่บ่ครับ
อยู่นี่ ข้อยอยู่นานี่ล่ะ อยู่คอกนี่ล่ะ อยู่นำงัวนี่ มาเบิ่งให้ข้อยแหน่
เอา เดี๋ยวสิไปเดี๋ยวนี้นะ พอดีอยู่ในบ้าน
โอเค โอเค ไวทันใจแท้พ่อค้าก็ได้ โอ้ย สิได้เงินใช้ไวๆ คือว่าแล้ววะ กิน กิน
ใส่น้ำ
นี่ราคานี่ พ่อค้าแม่นบ่นี่
แม่น
นี่เนี่ย งัวข่อยสามโตนี่จะให้เท่าไหร่ ว่ามาเบิ่ง
โอ้ย มันก็จ่อยแท้ แม่มันน่ะจ่อย
เอ้า จ่อยอยู่ซั่นบ่
ลูกก็ป่องๆ หนึ่ง
เอ้า ข่อยก็ว่าอ้วนของข่อยอยู่ได้นี่
บ่ได้ดอก สิขายหลายปานใดครับ
ว่า 25,000
โอ้ย 25,000 ไปบ่ได้ดอก
นี่ เจ้าบ่ใส่รถล่ะจังสิไปได้
บ่ ใส่รถก็ไปบ่ได้ มันจ่อย ย่านมันล้มก่อน
เอาจังได๋ซั่น
เอาจัก 19,000 ซะ
อุ้ย 19,000 19,000 ข่อยค่าหญ้าเกี่ยวหญ้าข่อยก็บ่ได้ละได้อ้าย
ฮะ โอ้ย หญ้าใส่ไปเกี่ยวด้วยกันแท้ บ่ได้ซื้อบ่เม็ด
โอ้ย ซ้ำมันสิปง ซ้ำสิใส่ปุ๋ย
เอา ให้ 20,000 เอาบ่เอาก็แล้ว 20,000 งัวมันถืก แม่น
20,000 ก็เอาซั่น
เอา โอนได้ซั่น
เออ โอนมา เว้าง่าย ขายง่ายมา 20,000
เอา 20,000
เออ เข้าแล้ว โอเค เจ้าสิเฮ็ดจังได๋ เจ้าสิเอารถมาขนเอาบ่
บ่ ข่อยบ่ขนดอก เดี๋ยวข่อย
ฮะ
ฮัลโหลครับ
ครับ
พ่อค้าเสกบ่ครับ
แม่นครับ แม่น
บ่ได้ขนครับ เดี๋ยวมีผู้มาเอา ฮัลโหลครับ พ่อค้าเสกบ่ครับ
ครับผม แม่นครับ ว่าจังได๋น้อ
มาเอางัวนะครับ งัวงามงามสามโต เพิ่นสิขายนี่
คือว่างาม
ครับ ครับ หาได้แล้วบ่อ้าย
ได้แล้ว ได้แล้ว เพิ่นสิขาย 50,000 นี่ มาเอาเลยครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวนี้ต้องการหลายเลย
ข้าจะมาสิให้ผู้ใหม่ได้นี่ นี่ผู้ใหม่เพิ่นสิมาเอาแล้วนี่ ฟ้าวๆ เด้อครับ
ครับ ครับ ครับ
เอา ฟ้าวมาเดี๋ยวนี้ครับ
เอา อัน อิหยัง 50,000 ก่อน ว่าจังได๋ ผู้ใด 50,000 งัวไผอ้าย เจ้าไปซื้ออีกบ่ เจ้าไปซื้ออีกหม่องหนึ่งบ่
บ่ สิไปอยู่ บ่ทันได้ไป
อ้าย
เอามาแล้วบ่
เออ
มาแล้วบ่
โอ้ย เจ้าคือหาได้เก่งแท้
ว้าย งัวนี่แหม เบิ่งติ เม็ดแดง เครื่องดำ
เวียดนามต้องการอย่างหลายเลย ซื้อแพงซ้ำ
โอ้ย
แพงบ่พ่อค้า
งาม งามนี่ แม่เดี๋ยวไปเลี้ยงนี่
อ้ายว่าจังได๋
50,000 50,000 นี่
50,000 บ่
เดี๋ยวสิมีคนมาเบิ่งแล้วจะมาฟ้าวมาซื้อไว้
เออ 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 ได้ ได้เลย ได้เลย ได้เลย
เจ้าคือสิกินง่ายๆ แท้
เดี๋ยว
โอเคเด้อ
เอ้า
เออ
ซื้อข่อย โอ้ย ซื้อข่อย 20,000
ต้องการอย่างหลายเลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพ้ออีก เดี๋ยวสิซื้อมาให้ครับ
เออ ซื้อมาให้เลย เดี๋ยวข่อยรับบ้านเลย ฮะ แม่น 50,000
สิโพด สิโพด
60,000 จังซี่กะซื้อคือเก่า
โอ้ย ได้ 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 ได้
ได้
เอา ไป
เออ โอเคเด้อ
จั่งเจอกันใหม่บ่าวเสก ขอบคุณหลายๆ ครับ
เอารถมาใส่เด้อ
ได้ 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 เมาเลย
โอเค โอเค
เจ้าคือเฮ็ดจังซี่กับข่อย
เฮ็ดหยังล่ะ
เจ้าซื้อข่อย 20,000 นึงแหม
เอ้า มันก็อยู่ที่ฝีปากข่อยเนาะ
อู้ ว่าระวังว่าถืก
เฮ้ย ก็ถืกอยู่ ไป ไป ไป
อุ้ย ห่ามึงเอ้ย อันมายืนคุยโทรศัพท์บาทเดียว ได้ 30,000 กูเลี้ยงจนว่ากูได้ 20,000 มันก็สิโพดสิโพดแท้พ่อค้าเนี่ย กูจะกินกูง่ายคักไปมึงเถอะเนาะ โอ้ย กูสูนเด้